สวัสดีค่ะ พบกับแม่ออน Family ค่ะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาชมความน่ารักของน้องเนล่า เมื่อน้องเนล่าได้ของเล่นใหม่ งานนี้หมูน้อยของเราจะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
โอ้โหโอ้โห เล่นของเล่นใหม่นะคะวันนี้ ดูซิดูซิ นี่พี่ปลาดาวฝึกทำนิทานนะคะฝึกทำนิทาน ไหนไงหน้าหน่อยไงหน้าหน่อย <laughs> อย่าเพิ่งก้มลงไปกินพี่เขา นี่นี่นี่อะไรนี่อะไรพี่มาน้ำ นะโอ้เจ้าหน้าจุ่มลงมาแล้วเหรอลูกฮะ ฮะนี่มีปลาหมึกด้วยมีปลาหมึกนี่ปลาหมึก เห็นป่ะ อู้ อู้ <laughs> โอ้ไม่สนใจแต่บีเลย สนใจแต่พี่ๆเนี่ยฮะ สนใจแต่ม้าน้ำปลาดาวเต่าเต่า เห็นไหม เอาจิ้มลูกจิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มหืม หืม <laughs> ชอบใจเหรอคะลูก หืม
เรียกว่าได้ของเล่นใหม่น้องเนล่าก็มีความสนใจมากๆ เพราะดูจากอาการจ้องของน้องเนล่าแล้วรู้สึกว่าจะสนใจของเล่นใต้น้ำมากๆเลยค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ